ช้างลอดท้องช้าง ช้างลอดท้องช้าง <laughs> เอ้ย เจ้าตัวแสบเอ้ย นี่แหละค่ะแม่แม่เอาเอา ถามว่า <laughs> เออ
โอ้โอ้เดี๋ยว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 เอาสายยางไปเล่นแล้วเอาสายยาง อ่ะสวัสดีค่ะ <laughs> ยินดีต้อนรับทุกๆท่านเข้าสู่ครอบครัวน้องมินนี่นะคะ ตอนนี้ก็อ๋อนะ <laughs> ตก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  อาบน้ำก่อนไปหาคุณหมอค่ะ วันนี้คุณหมออลงกรณ์ท่านมาให้วัคซีนนะคะ ป้องกันโรคต่างๆกับเด็กๆเป็นประจำทุกเดือนนะคะ นี่ก็ในรอบแปดเดือนพ่อแสนสุขหายจากอาการตกมันแล้วก็ไปรับวัคซีนกับคุณหมอได้ตามปกตินะคะ ในช่วงที่พ่อแสนสุขตกมันก็เชิญคุณหมอนะคะ มาให้วัคซีนพ่อแสนสุขที่บ้านนะคะ ส่วนลูกนางได้รับวัคซีนทุกเดือนนะคะ ไม่เคยขาดค่ะแม่แม่ อ่ามีวัคซีนป้องกัน ร่างกายเขาอย่างดีนะคะ ทุกเดือนคุณหมอมาทุกเดือนเราก็พาลูกนางไปฉีดทุกเดือนนะคะ ไม่เคยขาดเลยค่ะ เออเอาดูดูดึงดูดึงพ่อดูดึงพ่อแสนเอาเอาเอาปืดจำปืดเอาละเด้อ อย่ามุดพ่อแสนนะโตเป็นสาวแล้วนะเป็นคนเก่งแล้วด้วย
มาตัวมาเว้นมาเว้นมา
ดู
มา
น้องนางนะพาไปไม่ใช่พ่อแสนพาไปได้นั่น เออโอ้อยากเอาต้นไผ่อยากกินต้นไผ่ครับไหน ดึงลงมาเลยสิครับอืมประมาณสี่เมตรได้นะคะถ้าพ่อแสนสุขเขาเอื้อม เอื้อมเอื้อมมือภาษาควานช้างเราจะเรียกว่ามือนะคะแต่ว่าที่แม่แม่เข้าใจกันก็คืองวงเนาะนาน หมูอ้วนตื่นเต้นอะไรลูก
เว้นมา
หืม
เว้นมากินมาตัวมา
หมูอ้วนจะตื่นเต้นอยู่ตลอดเวลานะคะเวลาอยู่กับพ่อเพราะว่าอะไร
เว้นมา
เพราะว่าหนูพร้อมเล่นตลอดเวลา
เว้นมา
<laughs> ไม่มีใครสามารถว่าอะไรหนูได้นะคะ เมื่อหนูอยู่กับพ่อ น้องนางก็จะอาบน้ำไม่เสร็จสักทีหรอกนะคะแม่แม่เพราะว่า ทั้งกลิ้งทั้งตีลังกานะคะ กินนี่ยังล่ะลูกโอ้ยเด็ดกินหญ้าตรงนี้คือแสบเถอะละเนาะ พ่อแสน
เว้นมากินมา
ไม่ต้องรอพ่อจ๋าไปตัดให้เลยเนาะเสียเวลาอืมเราหาเองกินเองได้ครับโตเป็นหนุ่มแล้วครับอืมอืมมีปื๊ดมาอีกมีปื๊ดมาอีก อ่ะแบ่งลูกนางในจักการหนึ่ง แม่แม่สังเกตดูเวลาเขาอยู่กับพ่อแสนอย่างเงี้ยหูเขาจะกางตลอดเลยนะคะเพราะว่า <laughs> เขาอยากเล่นนะคะอยากเล่น หูกางในที่นี้คือพร้อมที่จะเล่นพร้อมที่จะ วิ่งพร้อมที่จะแบบ เออนั่นแหละนะคะ <laughs> แต่ว่าไม่ได้ทำร้ายใครนะคะแต่ว่าอยากเล่นเฉยๆนะคะอยากเล่นเฉยๆ ฟีลแบบพ่อแม่พาออกมาเที่ยวอย่างเงี้ยค่ะก็จะตื่นตาตื่นใจเป็นเรื่องปกตินะคะ อืม อ่าเดี๋ยวพ่อฉีดข้างบนให้ก่อนนะคะฉีด อ่าบริเวณเอ่อ บนหลังเพราะว่า ถ้าอย่างนั้นจะไม่สะอาดนะคะเพราะพ่อแสนสูงมากเราไม่สามารถฉีดจากข้างล่างนั่นไงนอนแล้วนอนแล้วนอนแล้วเอาแล้วเอาละเด้อนอนละเด้อ <laughs> คือเราไม่สามารถฉีดฉีดฉีดจากข้างล่างขึ้นไปได้ มันไม่สะอาดนะคะ แม่แม่ต้องไปฉีดข้างบนนานไง น้องนาง น้องนาง น้องนางอย่าถูพ่อแรงแบบนั้นลูก เอาเอาเอาตีลังกาแล้ว ตีลังกาแล้ว จะสะอาดไหมล่ะลูก น้องนางรีบไปหาคุณหมอนะเนี่ยหืม เออเออใจเย็นๆใจเย็นๆเป็นคนเก่งแล้วเดี๋ยวรอพ่อแสนอาบน้ำเสร็จก่อน <laughs> น้องนางก็เอาเท่านี้แหละนะคะ แม่แม่จะสะอาดกว่านี้ไปไม่ได้นะคะ เพราะว่าอย่างที่ทุกท่านเห็นเลยนะคะ <laughs> เอออ่าคลิปนี้จะมีสอง อี พี นะคะ คลิปมีคลิปอาบน้ำตอนนี้แล้วก็จะไปหาคุณหมอหลังจากนี้นะคะ หลังจากนี้เนาะฮะ
ว่าอะไรกันเพ่
ไม่มีจ้า แต่หลังจากนี้ไม่แน่ <laughs> อืม อืม ตัวดำเมี่ยมเลย นี่คือผิวจริงเลยนะคะแม่แม่ ผิวจริงตัวจริงเสียงจริง ลูกนางก็คือตุ๊ปุอยู่เลยดูค่ะ <laughs> เอ้ย คนดื้อ หันมาหาแม่เร็ว โอ้ อยู่กับพ่อแสนแล้วลืมทุกคนเลยนะ อืม นี่ถ้าพาแต่พ่อแสนออกมาอาบน้ำก่อนไม่พาเขาออกมาเนี่ย โอ้โห อาละวาดบ้านแตกนะคะ แม่แม่ ต้องพาออกมาพร้อมกันค่ะ อาจจะยากหน่อย อาจจะช้าหน่อย แต่ก็ต้องต้องยอมไม่อยากให้ลูกร้องนะคะ เออ ก็นั่งลงไปเลยสิคะ ใครจะรีบก็รีบไปสิคะ หนูนอนเล่นก่อนเนาะลูกเนาะ เออ ถ้าพ่อรีบก็รีบเรื่องของพ่อหนูอยากนอนค่ะ อืม เกาดากไปจักหน่อยนึงค่ะแม่แม่ อืมอืมอืมบึดจำบึดบึดจำบึดบึดจำบึด <laughs> ไอ้ลูกช้างหรือลูกหมูเนี่ย เออ เออ มีขาหลังมาแล้วเด้อ ขาหลังมาแล้วเด้อ เฮ้ย ไม่ลุกด้วย ไม่ลุกด้วย ให้พ่อแสนจัดการก่อน พ่อแสนจัดการก่อน เอออ้วอ้วอู้อุ้ย เอาละเด้อ เอาละเด้อ เอาละเด้อ
โอ้ยดู
นั่นไง ช้างลอดท้องช้าง ช้างลอดท้องช้าง <laughs> เอ้ย เจ้าตัวแสบเอ้ย นี่แหละค่ะแม่แม่ เอาเอา ถามว่า <laughs> เออ เอาโอ้ย ก็เป็นอย่างที่ทุกท่านเห็นเลยค่ะ
เก็บ
กว่าจะเสร็จนั้นไม่ง่ายนะคะ <laughs> พ่อกับแม่ต้องชาร์จแบตใช้พลังประมาณ
ดูดิ
โอ้โห หนึ่งพันเปอร์เซ็นต์ต่อวันค่ะ <laughs> จะพอไหมเนี่ย อืม พอดีพาเขามาอาบน้ำตรงนี้อยากให้เขากินต้นหญ้าแถวนี้ด้วยนะคะ แม่แม่ เออ โอ้นั่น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 เอาละเด้อ เอาละเด้อ เอาละเด้ออ่ะพ่อแสนขอดื่มน้ำก่อนครับ
เอานี่ติดเล็บเลยครับ
ฮะ จะได้ จะได้สู้ มีแรงสู้กับลูกนาง นานไง สตาร์ทรถแล้ว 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 นอนกลิ้งลงไปเลยจ้ะ เออ เออ ไม่สะอาดหรอกตาอ้วนยังไงก็ไม่สะอาดไม่เป็นไรหรอก <laughs> เดี๋ยวจะสาย อืม นะคะ
โอ้ย
เออ อะไรจ๊ะ อืม อย่างที่ทุกท่านเห็นเลยค่ะ แม่แม่ เออ เอา หูกลางตลอดเวลานะคะ อืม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 เดินดีดงฮึเดินดีดง โอ้โอ้เดี๋ยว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 เอาสายยางไปเล่นแล้วเอาสายยางไปเล่นแล้ว <laughs> ไปแล้วไปแล้ว ยืนกินหญ้าตรงนั้นรอคุณปู่ก่อนใจเย็นๆโอ้ยหนอ เดี๋ยวแม่ปิดน้ำก่อนค่ะแม่แม่ อากาศวันนี้ก็ลมเย็นดีค่ะ ไม่ถือกับว่าร้อนนะคะ มันมันยังเช้าด้วยหรือมั้งคะแม่แม่ ตอนนี้น้องนิกถ่ายวิดีโอประมาณแปดโมงนะคะ แต่ถ้าสายกว่านี้ก็ไม่แน่เนาะ ต้องรอดูก่อนนะคะ แต่ถือว่าอากาศดีใช้ได้ค่ะตอนนี้ เดี๋ยวก็จะพาเด็กๆไป อ่าฉีดวัคซีนนะคะไปรับวัคซีนกับคุณหมอเนาะ โอเคยังไงแม่ๆติดตามแล้วก็ให้กำลังใจเด็กๆด้วยนะคะไปกันเลยจ้า ปูนปูน อ่าอาบน้ำเสร็จแล้วก็มากันเลยจ้านะคะนี่ก็เดี๋ยวเอ่อเดินเล่นแถวนี้รอคุณปู่ก่อนค่ะพอดีว่าคุณปู่เพิ่งเสร็จจากงานที่สวนนะคะจะมาช่วยดูด้วยเพราะว่าพ่อแสนเพิ่งหายจากอาการตกมันใหม่ๆเนาะเราก็ต้องเซฟไว้ก่อนนะคะ อ่าเดี๋ยวเราต่อต่อไปเราก็มากันเองได้นะคะตอนนี้ก็ เราเอาความปลอดภัยมาก่อนนะคะรอคุณปู่จักแป๊บนึงค่ะ เอา ลัดหน้าเข้าไปอีกแล้วได้นั่นอยู่ใส่หล่ะคนดื้อ มาทางนี้เลย เอออยู่ตรงนี้ก่อนแหละเดี๋ยวคอยคุณปู่ก่อนนะคะ อ่ะเด้อเด้อ เออกินหญ้ารอก่อนอย่าดื้อ เหมือนจะเหมือนเหมือนจะรู้ตัวว่ากำลังจะ ได้รับวัคซีนนะคะจะโดนคุณหมอฉีดก้นๆ <laughs> ก็เลยจะเด้อเดียงด่างหน่อยนะคะแม่แม่ ก็มารอลุ้นกันว่าลูกนางวันนี้นะคะจะแบบว่า จะดื้อกับคุณหมอไหมจะกลัวคุณหมออีกหรือเปล่านะคะเพราะว่าทุกรอบมาคนเดียวรอบนี้มากับพ่อแสนนะคะ แต่น้องนี่คิดว่าน่าจะเอาแต่ใจพอสมควรเลยเพราะมากับพ่อนะคะ <laughs> มากับพ่อ คือจะแบบเอ้ยกับหนูมีพ่ออะทำไมเอ้าไปเล่นดินมาแต่ไหนเลย ฮะ น้องนางให้สวยๆเหมือนคนเขาหน่อยลูกเอ้ยเล่นดินตลอดเวลาเลยค่ะแม่แม่ดูนะพูดยังไม่ทันขาดคำเอาดินขึ้นมาอีกแล้ว แล้วที่พ่อกับแม่อาบน้ำให้สามชั่วโมงนี่คืออะไรล่ะลูก โอ้ยตายละ
อยู่ความเนื้อ อยู่ความเนื้อวะ เฮ้
ดูค่ะแม่แม่
อยู่ความเนื้อ
เอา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 พ่อแสนตกใจ วิ่งซะจนพ่อแสนตกใจ
ดูนะเที่ยวที่แล้วทุก
ฮะ
ป้านู่นก็ขับรถมาแล้ว
อ้าวไปทางไหน
นี่ไปนี่
อ๋อไปอ๋อไปทางนี้โอเค สื่อสารการผิดพลาดนิดหน่อยนะคะแม่แม่ <laughs> อ่ะเดี๋ยวเราไปกันต่อค่ะ อ่า นี่ก็กว่าจะไปถึงก็ คือ <laughs> สถานที่ฉีดยานี่อยู่เหมือนหน้าบ้านเราเลยนะคะ แต่ว่ามาก่อนเขาถึงหลังเขาค่ะ เพราะว่าติดไฟแดงเยอะเหลือเกินค่ะ แม่แม่ค่ะ <laughs> ลูกสาว ลูกสาวพาพ่อจ๋าติดไฟแดงเยอะเหลือเกินค่ะ ดูค่ะ ขังหน้าขังหลังไว้เลยค่ะ แม่แม่เออ <laughs> พ่อแสนก็ต้องหาทางเลี้ยวดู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 ขังไว้เลยนะคะ ไม่ให้พ่อแสนเดินข้างหน้านะคะ เขาต้องเดินข้างหน้า แต่เขาขังทางไว้ค่ะ <laughs> โอ้ย อ้าวไปเลยคุณปู่มาแล้ว อ้าวแม่ลืมใส่เกียร์ รถแรงค่ะแม่แม่นี่ รถสมัยคุณพ่อของน้องนิกนะคะ <laughs> รถสมัยคุณพ่อยังอยู่ค่ะแม่แม่มีรถคันนี้คันเดียวนะคะ ที่บ้าน แรงดีไม่มีตกนะคะ นี่ เกือบสามสิบปีได้ค่ะ ไปกันเลย ยังไงเจอกันต่อ อี พี ที่สองนะคะ แม่แม่ฝากกดไลค์กดแชร์เป็นกำลังใจให้ตัวแสบๆตัวน้อยๆด้วยนะคะ ไปกันเลยค่ะ ขอบคุณค่ะ